เอาชนะคะแนนมาที่ราชดำเนินครับเมื่อเดือนกันยายนนี้เองนี่ครับแต่ว่าตอนนี้ยก3ยก3โอ้โหวงในแม่ใครอยู่ล่าง
สองยกที่ผ่านมาก็เห็นแล้วนะครับว่าทั้งคู่นั้นออกอาวุธแลกกันเจ็บๆไม่มีใครยอมใครแต่ว่ายกนี้ออกมาเร่งเกมเดินเร็วขึ้น ดูครับเด่นผาด่างเบียดเข้าไปปล้ำในเพชรอลังการก็ไม่สนแล้วครับโอ้โหวงในนี่ก็อาชีพอยู่แล้วนะครับล็อกแล้วก็เด้งตีคืนโต้คืนได้เจ็บๆสวยๆครับ
อ่ะดูในครับจังหวะเค้นจังหวะอ่ะเสียบเข่ากดแขนตีมาตีคืนวัดพละกำลังยกนี้ยก3ใน 100% ปิดมาเอาเสียบไปมาศอกมาเอาใกล้ๆมีศอกด้วยนะครับเพชรอลังการครับ
มามีเริ่มมีปูดมีบวมแล้วครับแต่ถ้าแตกแอนตาซินมอบให้เข็มละ500 บาทครับพร้อมด้วยเตะก้านคอศอกกับเขาลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทขอบคุณแอนตาซินพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระภุชงค์โอ้ยตอนนี้สงครามเข่าวงในมากลางยก3มาโอ้โหดูครับมาจับดีเหลือเกินโอ้โหแต่ว่าดูเอาน้ำเงินขุนเข่าจากสุรินทร์โอ้โห
ดูว่าจังหวะการล็อกนะครับล็อกดีนะครับเด่นผาด่างล็อกนี่ล็อกอยู่เลยไม่สนแล้วครับมีหมัดมีศอกเพชรอลังการวงในอาชีพเหมือนกันจังหวะล็อกได้ดีเขาบอกว่าแทงได้ดีเอามาดูนะครับว่าไหนนี่ใครจะตีใครอยู่ที่จังหวะใครจะจับใครจะล็อกได้ก่อนล็อกได้ดีกว่ากันครับ
โอ้โหทั้งคู่สุดๆเลยครับในนี่มาตีกันยับเลยครับอ่ะใกล้ๆถีบไว้ก่อนเด่นผาด่างเพชรอลังการแข้งไปเดินเดินต่อเอ้าหมัดคืนด้วยแข้งครับ103 ปอนด์นี่หัวแถวทั้งคู่ ล็อกกันตีใครข้อแขนแม่ แกล็อกน่ากลัวเลยนะครับเด่นผาด่างครับ
โอ้โหแต่ว่าเจ้าเพชรอลังการครับแหมแกก็ตีโต้ทุกท่วงท่าเหมือนกันเตะกระแทกยับไปก่อนโอ้โหมีหมัดสกัดไว้ก่อนครับแล้วก็วงในครับมาตีเข้าไปเด่นผาด่างเอ้าเพชรอลังการเพชรอลังการเสียบเข้าไปโอ้โหตอนนี้โอ้โห
วงในนี่สงครามเข่าล้วนๆเลยครับตอนนี้ไม่มีใครยอมใครเล็กกว่าก็จริงเพชรอลังการแต่ไหนนี่สู้ในขึ้นบนด้วยมาตีกับมวยตัวใหญ่อย่างเด่นผาด่างนะครับเกมการชกยังถือว่าโอ้โหยังเบียดกันสนุกเร้าใจจริงๆนะครับ
โอ้โหแม่คู่นี้ในกับในมาสิมาสิวงในต่อควบกันต่อครับโอ้โหแกเด้งตีครับเด่นผาด่างแม่นึกถึงวันชัยแรมโบ้อีสานเลยครับอ้าวลากมาตีไปยัดมาครับปิดโอ้โหเสียบหน้าบ้านปากคุ้ง ล็อกตีโอ้ยคืนไปเม็ดนี้คืนเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมานักเลงเข่าจากหนองบัวกับนักเลงเข่าจากสุรินทร์ดูครับโอ้ศอกมาช่วยด้วยโอ้โหตอนนี้วงในเสียบเข้าไปเด่นผาด่างเอาเพชรอลังการคืนโอ้โห สุดมันเลยครับหมดยกที่3พักครู่เดียวเพชรดำกับยังห้าดาวแล้วก็ช่วง2ครับเพชรนำชัยสจต้องปาจีนเจอกับเพชรส่องแสงกระดูกเหล็กเจอกับพยัคฆ์แดนเหนือเสาโทยกมรกตแล้วก็คู่เอกช่วง2ดีเซลเล็กบิวเจซีเจอกับเสาเอกออัจฉริยะครับเสาร์ที่ 28 มกราคมนี้ศึกมวยมหากุศลชาวปากใต้สามัคคีครับ
โอ้โหเริ่มยกที่ 4 มานะครับเร้าใจจริงๆนะครับสงครามเข่าไม่มีใครยอมใครแล้วครับมวยคู่นี้แพ้ชนะนี่อยู่ที่ว่าใครจะยุบจะย่นนะครับเพราะว่าไม่มีการยอมกันเลยนะครับทั้งวงนอกวงในเบียดเข้าหาอาศัยความใหญ่ล็อกตีเพชรอลังการก็ไล่แขนแล้วก็แทงสู้โอ้โห ดูนะครับยังดูไม่ออกจริงๆเลยครับมาถึงตอนนี้
ในเดียวทั้งคู่ครับเพชรอลังการพยายามจะกดมาให้ตัวเท่ากันตีขวาไปอ้าวล็อกมาเสียบซ้ายครับ เหลี่ยมนี้ยังตีไม่ได้กรรมการแยกครับโอ้โหสุดยอดเลยครับเด่นผาด่างกับเพชรอลังการมาในกันต่อแข้งขวาไปก่อนซ้ายนำทางติดตัวกันอีกแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมาท่านใดที่ไม่ได้ชมนี่มาเสียดายแทนเลยครับดูครับดูชุดนี้โอ้โหน่ารักจริงๆไฟแดงลูก โอ้ โหดูครับ
เรียกว่าดูจังหวะการล็อกนะครับขายปล้ำในเข้าในขึ้นบนได้ก่อนนี่ดูว่าจะได้เปรียบเลยจังหวะการจับเบียดเข้าไปแทงตีเข้าไปตีเข้าไปเอาเพชรอลังการไล่แขนแล้วก็มีลูกยัดไส้สวยๆเด่นผาด่างก็มีนะครับแทงโต้คืนตลอดตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนผิดกัน18ตลบไปแล้วละครับมวยคู่นี้
ว่าทานอะไรเป็นอาหารครับน้องๆทั้งคู่ครับโอ้พละกำลังนี่ถึงจุดนี้ยังไม่มีใครแผ่วยังไม่ยุบ ล็อกโอ้โหโอ้โหแกว่าแข็งแรงจริงๆครับเด่นผาด่างจังหวะนี้ครับ
โอ้โหอ้าวมาไม่เสียหายครับไม่เสียหายว่าเข้าไปต่อติดเข้าไปเพชรอลังการโอ้โหดูครับมาเด่นผาด่างเด่นผาด่างเอาเพชรอลังการเด่นผาด่างโอ้โหดูครับมาผัดกันทำเลยครับคู่นี้
ดูว่าเด่นผาด่างนี่เริ่มจะมั่นอกมั่นใจนะครับเริ่มจะออกอาวุธได้เนื้อเน้นๆเพชรอลังการต้องเดินเบียดเข้าหาบ้างแล้วนะครับหลังจาก3ยกแรกนี่มาชกในเกมตั้งรับเบียดเข้าไปต่อยหมัดฟันศอกจับปล้ำในมาโดนเด่นผาด่างนี่ตั้งกำแพงขวางเอาไว้ก่อนครับ
แม่ช่วงชกแกยาวจริงๆครับเด่นผาด่างจังหวะเสียบจังหวะยกนี่มันเห็นแหละครับเนี่ยเสียบซ้าย ล็อกเหลี่ยมนี้จับไปจับมาตีไปตีมาครับตีมา ตีคืนครับโอ้โหเด่นผาด่างว่าแกตีคืนแต่ละเม็ดแต่ละดอกนี่โอ้เสียงดังฟังชัดเลยอะครับ
โอ้โหอ่ะมาแต่ว่าดูครับ มาไปพลาดนิดเดียวครับฝ่ายน้ำเงินแต่ว่ายังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรโอ้โหเวลายังพอมีครับหมดยกที่4มาไปแก้เกมก่อนฝ่ายน้ำเงินตอนนี้พักแป๊บเดียวครับ ถ่ายทอดสดในเพจของคุณบอยสงขลาด้วยอ้าวเสาร์ที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ครับมวยนัดดีครับที่ภาคใต้ที่ภาคใต้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าวเดี๋ยวว่ากันต่อแต่ว่าตอนนี้บนเวทีมาชักจะดีขึ้นมาครับฝ่ายน้ำเงินเพชรอลังการ
ออกมาเดินสาวหมัดฟันศอกเป็นการใหญ่แล้วนะครับดูว่าไม่ถอยด้วยเอาเบียดเข้าไปลุยแล้วเป็นไงเป็นกันแล้วนะครับมาถึงยกนี้ออกหมัดขวาทิ่มเข้าไปเอาประมาทไม่ได้นะครับเอาแล้วครับเบียดเข้าไปทำท่าจะได้ลุ้นได้เชียร์หรือเปล่านะครับต้องเร่งให้ตลอดครับ
จ่าอุ้มสั่งต่อยหมัดแล้วนะครับเพราะว่าในนี่โอกาสที่จะตีแล้วผ่านนี่อาจจะน้อยนิดโอ้โหแต่ว่าดูโต้มันลำหนักเหลือเกินครับ เหวียงไปครับเพชรอลังการเหวียงหมัดไปเจาะล่างครับใจยังสู้อัดฉีดรออยู่เพียบอยู่แล้วครับ
มานี่ครับมาปากพุงลงน้ำแข็งนี่อัดฉีดก่อนชกนี่โอ้โหหลายกำปั้นเลยนะครับมาแต่จะทำได้หรือเปล่าโอ้โหขวาขึ้นมาโอ้โห มาพักหลังสดด้วยน้ำเงินฟอร์มนี่ไม่แพ้ใครมานักต่อนักแล้วแต่ว่าตอนนี้สถานการณ์นี่มามันบีบครับบีบให้ต้องเดิน
เบียดเข้าไปนะครับมีหมัดมีศอกเด่นผาด่างก็ไม่กลัวนี่นะครับศอกก็คอยบวกด้วยเอาดูนะครับไม่สนแล้วนะครับ นี่นะครับเป็นไงเป็นการเบียดเข้าไปเอาโอ้โหจะสกัดการบุกของเพชรอลังการได้หรือเปล่านะครับเบียดเข้าไปขยับเข้าไป ไม่มีตกใจด้วยนะครับเด่นผาด่างเอาต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยครับ
ไปเททิ้งหน้าบ้านจ่าอุ้มเลยนะครับเด่นผาด่าง เด่นผาด่างนี่ใจแกถึงด้วยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี่คือฟันศอกด้วยนะครับ คนที่เชียร์เด่นผาด่างใจคอก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ เหลืออีก1นาทีกับอีก10วิครับ ดูช้าลงไปนะครับเพชรอลังการ ก็ใส่กันโอ้โหอุตลุดเลยครับพี่บอล
ครับก็เร่งมาตั้งแต่ต้นยก2 นาทีเต็มๆเลยครับ โอ้โหดูครับวันนี้ถือว่าต้องชื่นชมทั้งคู่เลยครับเด่นผาด่าง ลูกศิษย์ของเสี่ยวุฒิพรหลักบุญของพี่แดงรถดี แล้วก็มีท่านผอ.เจริญบัวลีด้วยนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมครับสนับสนุนอยู่นะครับไฟแดง ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่ลูกศิษย์ปากโค้งลงน้ำแข็งกับจะอุ้มจบป่ะโอ้แต่ว่าตอนนี้ครับมาคลื่นลมทำท่าค่อนข้างจะสงบแล้วครับ
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับเด่นผาด่างแต่ว่ายังไม่ประมาทการ์ดนี่ยังไม่ตกมีหมัดหน้ามีคอยแย่แล้วก็หมุนออกซ้ายออกขวาไปเรื่อยนะครับ เพชรอลังการเองก็จะมีฮึดในช่วงโค้งสุดท้ายหรือเปล่าเข้าไปในโดนอุ้มไว้ก่อนโอ้โห ยิ่งชกดูว่ายิ่งพัฒนายิ่งแข็งแรงนะครับ
ก็สู้เต็มที่แล้วนะครับน้องๆทั้งคู่ครับ แล้วก็ผู้กองรันฝากมาอย่าลืมนะครับศึก นมัสการลอยพระพุทธบาทจำลองบ้านกุดแคนครับ4 กุมภาพันธ์ครับ ที่เวทีมวยชั่วคราวบ้านกุดแคนตำบล หนองโนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับคู่เอกนี่หลานย่าโมววัฒนะเลยนะครับเจอกับแสนกล้าหนุ่มบางกะดีครับ ใครที่อยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับไปรับชมมวยกันได้นะครับเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์ครับ ก็สนับสนุนคู่มวยโดยผู้กองรันสารคามแล้วก็คุณเนชอโชคเจริญ 98 เดี๋ยวมาดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับ ไปที่มุมแดงนะครับย้ำแค้นไปอีกครั้งหนึ่งครับเด่นผาด่างแดงรถดีครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรอลังการคุ้งโรงน้ำแข็งไป พักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาดูคลาสสิกลูกเจ้าแม่ไซทองครับหรือคลาสสิกพุ่มพันม่วงครับเจอกับขุนสยามไฟเตอร์มวยไทย115 ปอนด์ซูเปอร์ฟลายเวทคู่ต่อไปครับพักแป๊บเดียวครับ